สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาต่อจาก คาบเมื่อกี้ก็คือคุณครูก็จะมานำเสนอโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับลำดับอนุกรม เลขาคณิตเพราะคลิปเมื่อกี้ก็คือเป็นลำดับเลขคณิตเนาะอนุกรมลำดับเลขคลิปนี้ก็จะเป็นอนุกรมลำดับเลขานะคะเรามาดูกันว่า สถานการณ์ปัญหาของคุณครูที่จะนำเสนอวันนี้คืออะไรนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลย ค่ะสถานการณ์ปัญหานะคะณเดชน์ตั้งใจออมเงินวันแรกเขาออมไว้ห้าบาทวันที่สอง สิบ บาทวันที่สาม ยี่สิบ บาทวันที่สี่ สี่สิบ บาทเช่นนี้เรื่อยไปจนครบสิบวันณเดชน์จะมีเงินออมทั้งหมดเท่าไหร่นะคะอันดับแรกเราคือต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างแล้วก็โจทย์ถามหาอะไรนะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันเลย วันแรกที่ณเดชน์ออมเงินเขาออมเงินห้าบาท ออมเงินห้าบาทวันแรกนี่ก็คือพจน์ที่หนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับห้า แล้วก็วันที่สองนะคะวันที่สองเขาออมเงินสิบบาทนั่นก็คือพจน์ที่สองนะคะ เท่ากับสิบนะคะวันที่สาม วันที่สามนะคะเขาออมเงินยี่สิบบาทก็คือพจน์ที่สามนะคะให้มา เท่ากับ ยี่สิบบาท แล้วก็ วันที่สี่นะคะวันที่สี่ออมเงินได้สี่สิบบาทนะคะก็คือ พจน์ที่สี่ค่าของพจน์ที่สี่นะคะนี่ครูเปลี่ยนให้อยู่ในรูปตัวแปรนะคะพจน์ที่สี่เท่ากับสี่สิบบาท ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบสิบวันสิบวันก็คือจำนวน n ก็คือ n นั่นเองจำนวนวัน n เท่ากับสิบ โอ้ขออภัยลืมเปลี่ยนสีค่ะ n เท่ากับสิบนะคะณเดชน์จะมีเงินออมทั้งหมดกี่บาทโจทย์ถามหา โจทย์ถามหา โจทย์ถามหา เอส เอ็น แน่เลยอมเงินออมทั้งหมดต้องเป็น เอส เอ็น N ที่นี่ที่เราหามาแล้วก็คือสิบนะคะเราวิเคราะห์มาแล้วแสดงว่าโจทย์ถามหาผลรวม สิบพจน์แรกหรือเงินออมทั้งสิบวันของณเดชน์รวมกันเป็นเงินกี่บาท วางแผนการแก้ปัญหากันนะคะเราก็มาวิเคราะห์ว่าโจทย์นี้ต้องเป็นโจทย์เกี่ยวกับอะไรคือนักเรียนสังเกตตัวเลขเลยมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นทีละห้านะคะห้าเป็นสิบนี่บวกห้าต่อมาสิบเป็นยี่สิบบวกสิบแล้วบวกไม่เท่ากันแล้วแสดงว่าไม่ใช่อนุกรมเลขคณิตแล้วนะคะมันต้องเป็นอนุกรมอะไรเรามาดูก็คือวิเคราะห์เลยมันเพิ่มขึ้นทีละคูณสองแต่ว่ามันเป็น อนุกรม เรขาคณิตหนูดูนะคะ จาก ห้า เป็น สิบ นี้คูณ สอง จาก สิบ เป็นพจน์จากพจน์ที่ สอง เป็นพจน์ที่ สาม นะคะ หรือจาก สิบ เป็น ยี่สิบ ก็คือคูณ สอง สิบ คูณ สอง เป็น ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบ คูณ สอง ก็เท่ากับ สี่สิบ นะคะ อ่า แสดงว่าเราตอนนี้เราต้องใช้ ข้อนี้ต้องใช้สูตรอนุกรมเรขาคณิตนะคะ ใช้สูตรอนุกรมเรขาคณิต เอส เอ็น เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ R กำลัง n ลบหนึ่งหารด้วย r ลบหนึ่ง ทำไมคุณครูควรใช้สูตรนี้ เพราะว่า r มันเป็นสอง มันมากกว่าหนึ่ง ถ้าเราใช้ r ขึ้นก่อน มันก็จะคำนวณได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือจะเอาหนึ่งลบ r กำลัง n ถ้าข้างบนสลับเป็นหนึ่งลบ r กำลังกำลัง n ข้างล่างก็ต้องเป็นหารด้วยหนึ่งลบ r ด้วยนะคะ ข้อนี้เราจะไม่ใช้สูตร เอ เอ็น นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้สูตร เอ เอ็น ปุ๊บ เราต้องไปหา เอ สิบ ซึ่งเราจะไม่ไปเสียเวลาตรงนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ดำเนินการแก้ปัญหาก็คือแทนค่าจากสูตรเลย เอส เอ็น คือ สิบ เท่ากับพจน์แรกก็คือ ห้า นะคะ บ่าวคุณครูรู้สึกว่าครูเขียนเลย ครูต้องลดส่วนให้มันเล็กลงแล้วล่ะ r ลบหนึ่ง โอเค พจน์ที่หนึ่งคือ ห้า r ก็คือ สอง ยกกำลัง n ก็คือ สิบ นะคะ ลบหนึ่ง หารด้วย r ก็คือ สอง ลบหนึ่ง นะคะ ดังนั้น s สิบ คุณครูก็จะเท่ากับ ห้า คูณกับ สองกำลังสิบ ก็คือ สอง คูณกัน สิบ ตัวนะคะ เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะ คือตัวนี้คุณครูจำได้เลยเพราะว่าแบบใช้บ่อยมาก สองกำลังศูนย์ถึงสองกำลังหนึ่งเนี่ยใช้บ่อยจริงๆ หารด้วย สอง สองลบหนึ่งก็คือ หนึ่ง หนึ่ง เป็นตัวหารเราไม่เขียนก็ได้ คุณครูก็ไม่เขียนตัวส่วน ก็สรุปได้เลย s สิบ เท่ากับ ห้า คูณกับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ โอ้อย่าลืมค่ะ เราลบไปหนึ่ง มันต้องเหลือ หนึ่งพันยี่สิบสาม นะคะ ดังนั้น s สิบ ก็เท่ากับ ห้า สามสิบห้า ทดหนึ่ง ห้า สอง เป็นสิบ ทดหนึ่ง เป็นสิบเอ็ด ทดหนึ่ง นะคะ ห้า หนึ่ง เป็นห้า ค่ะ ก็ได้ผลรวม สิบ พจน์แรกหรือจำนวนเงินออมทั้งหมดของณเดชน์ สิบ วันรวมเป็นเงินนะคะ ห้าพัน หนึ่งร้อย สิบห้า บาท สรุปก็คือณเดชน์ออมเงินได้ทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับ โจทย์ของ อนุกรมเรขาคณิตก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพยายามนำเสนอโจทย์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย